จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการส่วนกลางที่มีพื้นที่ปฏิบัติงานอยู่ในจังหวัด นายอำเภอ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี ผู้บริหารสถาบันการศึกษา ผู้บริหารองค์กรภาคเอกชน และประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 6/2568 โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพิมานปฐมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เวลา 9:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางหนึ่งหทัย เพชรแอ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมอสร.สัญจร อาสาสมัครแรงงานจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดนโยบาย การดำเนินงานด้านอาสาสมัครแรงงาน และประสานงานด้านแรงงาน ระหว่างอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครปฐม ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านใต้ วัดศิลามูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวยุพิน บุญจันทะ แรงงานจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม เวลา 14 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวกาญจนา จันทร์เรือง นิติกรปฏิบัติการ เป็นทนายความตามมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ฟ้องคดีแพ่งบังคับตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานให้แก่ลูกจ้างจำนวน 2 ราย ศาลรับฟ้องเป็นคดีหมายเลขดำที่ ล442/2568 คดีระหว่าง มิสเตอร์ฮุงชินคุง โจทก์ กับบริษัท อะตอน ประเทศไทย จำกัด จำเลย และคดีหมายเลขดำที่ ล443/2568 คดีระหว่างนายฐานันดร วงศ์ขุนพล โจทก์ กับบริษัท วีเอ็น คอนสตรัคชั่น จำกัด จำเลย ศาลนัดไกล่เกลี่ยและพิจารณาในวันที่ 20 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม
วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางหนึ่งอทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวศิรภา สังคโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการเพื่อรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท 8001 เวอร์ชัน 2563 คือบริษัท F&N United จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 79 หมู่ 3 ตำบลลำลูกบัว อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ผลการตรวจประเมินรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท 8001 เวอร์ชัน 2563 พบว่าบริษัทดำเนินการเป็นไปตามข้อกำหนด มลท 8001 เวอร์ชัน 2563
วันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และนายวิษณุพงษ์ ใจมั่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการสัมมนาการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคกลางตะวันตก ของจังหวัดนครปฐม ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมธาราวดี 1 โรงแรมไมด้าแกรนด์ธาราวดี นครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐม วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นางสาวกาญจนา พูลแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ตรวจราชการตามแผนปฏิบัติงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 รอบที่ 3 ณ จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมให้การต้อนรับ และหารือข้อราชการ ณ ห้องประชุมชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม จากนั้นนายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดนครปฐม ร่วมต้อนรับและรับการตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามแผนตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมอภิรมย์ฤดี ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม ผู้ตรวจได้ให้กำลังใจกลุ่มอาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน และเดินทางไปตรวจเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มมัดย้อมกระทุ่มล้ม ณ กระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน และตรวจเยี่ยมผู้เข้ารับการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาอาชีพโลจิสติกส์การขนส่ง สาขาผู้ปฏิบัติการคลังสินค้าระดับ 1 โดยมีนักศึกษาและอาจารย์ให้การต้อนรับ ณ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทน์ วิทยาเขตนครปฐม ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวมนปริยา เต่าทอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกิจกรรมสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อเปิดโอกาสให้ภิกษุสามเณรที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน ซึ่งสำเร็จการศึกษาแล้วอยู่ระหว่างรับทุน ได้เผยแพร่ผลงานด้านการศึกษา การปฏิบัติ และการเผยแพร่พระพุทธศาสนา อันเป็นผลมาจากการดำเนินการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีพระพรหมบัณฑิต ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานในพิธี โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม หัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และร่วมพิธี ณ บริเวณหอประชุมพุทธมณฑล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีแพ่งฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน จำนวน 2 คดีดังนี้ 1. คดีหมายเลขดำที่ ล348/2568 คดีระหว่างบริษัทไพโอเนียร์ เอนจิเนียริ่ง อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด โจทก์ กับนางสาวดารุณี น้อยมงคล อดีตพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จำเลย คดีนี้โจทก์ไม่มาศาลและไม่แจ้งเหตุขัดข้องหรือขอเลื่อนคดี ถือว่าไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีอีกต่อไป ศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ ล547/2568 2. คดีหมายเลขดำที่ ล347/2568 คดีระหว่างแม่ไก่อินเตอร์ฟู้ด 2019 จำกัด โจทก์ กับนางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จำเลย นางสาวมาริกา มานวกุล จำเลยร่วมที่ 1 กับพวกรวม 6 คน คดีนี้สามารถไกล่เกลี่ยกันได้โดยจำเลยร่วมทั้ง 6 คนยินยอมรับเงินช่วยเหลือจากโจทก์จำนวนเงิน 1,235,833 บาท 34 สตางค์ โจทก์ขอถอนฟ้อง ศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ ล518/2568 ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวประภาพร นกเสง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีแพ่ง ฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ ล362/2568 คดีระหว่างบริษัทอีซูซุปฐมยนตการ จำกัด โจทก์กับนางสาวประภาพร นกเสง พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จำเลยที่ 1 และนางสาวชนนิภา แสงแก้ว จำเลยที่ 2 คดีสามารถไกล่เกลี่ยกันได้โดยโจทก์ยินยอมจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้าง จำเลยที่ 2 จำนวนเงิน 5,000 บาท โจทก์ขอถอนฟ้อง ศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ ล362/2568 ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เวลา 10 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางเหนือไทยเพชรแอร์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวศิลภาสังขโอภาสนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจติดตามหลังการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท 8001 เวอร์ชัน 2563 ณ บริษัทเซสตาฟาร์มาจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 19/1 หมู่ 1 ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ผลการตรวจติดตามหลังการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มลท 8001 เวอร์ชัน 2563 พบว่า บริษัทดำเนินการเป็นไปตามข้อกำหนดมลท 8001 เวอร์ชัน 2563 เวลา 16:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และนางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมกิจกรรมสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธี มีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและร่วมพิธี ณ บริเวณหอประชุมพุทธมณฑล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ